แล้วนะคะ มาเด้อค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ
มานะคะ
มันเยอะค่ะ วันนี้เห็ดมาตลอดนะคะ
ท่านใดสนใจอยากจะสั่งเห็ดไปวังเยี่ยมโกทูวังเยี่ยมแล้วซื้อแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ถินไปล้าง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้
ค่ะ
ไปต้มแล้วก็มื้ออื่นก็ถือไปเลยนะคะถ้าใครจะซื้อก็ซื้อเลยนะคะ
ใครจะซื้อซื้อเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ฝากเขาบอกจะแล้วไป
ไม่รู้คุณอะไรนะ เมื่อเช้าน่ะคุณ
แม่เอาเต็นท์ไปด้วยนอนอันหน้าบ้านปู่ผ่องเลยค่ะ แมนอยู่แล้วเนาะเต็นท์ก็ยังมาท่านได้เลยค่ะพี่ชาย
ศูนย์หกสอง
<laughs>
เจ้าสีนอนจะใส่หล่ะนอนในรถก็เอา
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
หยุดยากันยุ่งเอาแล้วก็เปิดรถแหละ
บ่คือยายสมอนเด้นอนในรถ
ไม่ลงสักทีแล้วมาโทรมาดูอะไร
คนก็
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ็ดท่านนะคะ
ไม่ลงสักทีล่ะ
มาเด้อค่ะ ตอนเมื่อตะกี้นี่ก็ไปรำนะคะ
ไปอยู่ค่
อะไรอยู่อ่ะ
รำให้คุณครูหนิง
ะคุณอะไรคะนี่
อะไรนะ
นะคะสบายดีค่ะแม่บุญทินกดให้แล้วค่ะแม่จ้า
คุณแดงหรือเปล่าหรือว่าคุณอีหยังเนาะ
ขอบคุณนะคะ คุณโสพลลิ้มจั่วหัวนะคะ
ก็ว่ากันอยู่นี่แหละค่ะถ้าใครจะซื้อเอ่อเห็ดละงงละโงกแม่ถินไปฝากลุงป้าที่วังเยี่ยมหรือว่าอ่าปู่ของย่าพาเชิญเลยนะคะ ทางนี้
ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ คุณอะไรนะเมื่อเช้าเนี่ยนะ
คุณยังจะโอนหาเล่ามึงผู้หันซื้อแล้วจำได้อยู่บ่ล่ะ
เคยลืมแล้ว
แน่ลืมเขาจะ
มันมี
นะ
มันมีสองสองท่านน่ะนะอะไร
กบเหรอ
โอ้บ่สองท่านบ่
กบมาดิพิธีเอง
เจ้าก็บ่รับปากแล้วให้ต้มไว้แต่เช้านี่
ที่ไหนแม่
นั่นแหละ
บอกว่าไม่ได้ขายไปแล้วก็ไม่ได้ขายจ้อยแล้วเบ้อหัน
อ๋อทำหมูอยู่เหรอ
แอดกับฟรีบ่นี่ล่ะ
แม่ได้ก็รับปากไว้ซะก่อนไม่เหย
ได้เสร็จแล้วใช่ปะ เอา
แม่ดา
เอาเอาไส้มาย่างก่อนได้ไหม
เจ้าคือคักแถมผีเกือบโยน
อยู่ไส
โอเคโอเคเอาไส้มาย่าง
ขอบคุณสี่ท่านนะคะ
เห็นเลยบ่
พระดา เบิ้งหมด
โอเคโอเคนี่เบอร์พิธีเด้อ
เห็นเลยบ่ตัดออกฝนตกค่ะ
เมมไว้
ขอบคุณนะคะ
นี่นี่นี่
ขอบคุณนะค
โอเคจ้าจ้าจ้า
นี่นะคะเอฟ
ะ คุณโสพล
ซี
ให้ประดาก่อไฟเลย
ลิม
ดูเอา
ดากอไฟ
จัวหัวนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ
เตี้ย
อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยนกันดังนะคะ
เดี๋ยวให้ดู
เมื่อวานนี้แม่ถินเป็นคนดังเนาะวันนี้ให้แม่ดาเป็นคนดังเนาะ
อ้าว ช่องใครดิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่อ๊อฟสวัสดีค่ะ
ทิ้งช่องแล้วบอกผมยึดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะแม่อ๋อคุณแดงนะคะ
ใครช่องทิ้งช่องผมยึดเลยเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
สวัสดีครับ เอฟซี ทุกท่าน
กดติดตามดูคลิปดูโฆษณาคุณแม่ก็เพิ่งมานี่แหละค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใครไม่รู้ครับผมยึดช่องแล้วครับ
ไปส่งเมล็ดทานตะวันนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ฮะ
มาเมื่อกี้มาซื้อผลไม้
ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ
เสือพาไป
มาไหว้
บรรยากาศยามเย็นก็คึกคืนเหมือนเดิมนะคะ
อ่ะไปตามช่องให้บอกแล้วด้วยดีฝากช่องเลยนี่ไม่ยอมอยู่ รับฝากช่องเลย
เสือพาไป เสือพาไป
เสือพาไปไหน
อันนี้เสือพาไปอันนี้สมอนชาแนล
เสือฟ้าไปคืออยู่สุรินทร์แม่คือเห็นเสือพาไปนานคือมันข้างเมื่อกี้นี่บอก
อ๋อ ฝากช่องเลยหนีกันจริงรักไม่อยู่กันดีฝากช่องเลยนี่
ก็สมอนดูแลให้เหมือนเหมือนทหารบอก
ถ้าใครสนใจก็ซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ถิ่นไปล้างให้
ค่ะ ล้างได้ค่ะ
อันอะไรนี่ค่ะคุณมา คุณมามิ
ไม่รอดแล้วป้าใส่ไม่น่ารอดเอาคลิปนี้ก่อนเว้ย
พี่โน่นะคะมามิพี่โน่
ไม่น่ารอดแล้วสิครับนะสิครับป้าใส่แย่แล้วครับ
พี่โน่นะคะสวัสดีจ้ามามิพี่
โอ้ย
สวัสดีค่
ไอแค่นี้ไม่
โน่นะคะ
ะคุณแม่
รอดเหรอ
ครับ
บุญถิ่น
แม่อ้อมหัวเราะ
ป้าใส่ไม่
ขอบคุณค่ะไอ้
อร่อย
น่าจะรอดแล้วสินะครับ
น้ำใสใจจริง
แย่แล้ว
โอ้
สวัสดีเช่นกันนะ
อืมหัวเราะได้ยัง
รอดอยู่
คะ
ไงคะครบเซตเลยแถวนี้ก็สร้างเสียง
แล้ว
ยอกยอกยอก
หัวเราะเฮฮา
เป็นไอก็ไม่ได
หมดฝืนไปไหนอะที่มา
้
ปูนะคะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
กินหมูด้วยกัน
ปูสวยมากเลยนะคะเนาะ
สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณปูนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อในบ้านเหรอ
คุณปูนะคุณเม่งได้
ไปทำฟันมาก็
ฮะ
คุณเม่งนะ
ยังแข็งอยู่บนนาที
ฮะ
เมื่อ
ไม่รู้
เตี้ยมา
คืน
ไม่รู้
นี่เตี้ย
นี้ก็
ซื้อไปแม่บ้านต่อยอะ
เตี้ย
ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะคุณน้ำ
ใส่เกียร์
ไปนอนทำไม
ใสนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ
เอาออกมาเด้อถนนนานั่นนาของพายคุณเป็นตะแพงแถวเขามาแม่
เออ มา
สวัสดีค่ะ คุณสิทธิศักดิ์รักกิจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณปูนะคะ
มาเดี๋ยวนี้
เออถ้ามาแม่คุณแดง
จ้าสวัสดีค่ะ คุณป
กิน
รถเหยียบูได้
ขอบคุณค่ะแอดประวิทย์มาแล้ว
อันนั้นรถก็มาผู้ดีไวันนี้เอ๊ะเอ๊ะมาละ
รำให้คุณครูหนิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรำขอพรนะคะ ตอนเมื่อตะกี้นี้เนาะ
เอาเอาเอาแก้ผ้าโชว์แล้วเอาเอา
ผู้ใดเด้
แก้ผ้าเลย
ขอบคุณคุณเอ็มด้วยนะคะขอบคุณ
คุณ
คิดว่าน้องหมาตัวไหนคะไปนอน
สวัสดีค่ะคุณวิน สวัสดีค่ะ
คุณแดงค่ะเข้ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ
คล้ายๆยูโรค่ะ แต่มันตัวใหญ่กว่า
ยูดา
ที่เขาก็เลยเลี้ยงยูทูบเบอร์
ฝากติดตามบ้านไร่
เขาเลี้ยงเอาทรัพย์เอาเงินเอายอดไลค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อค่ะเห็ดยังเหลือเยอะนะคะ มาเด้อสบายดีครับคุณวิน สบายดีเช่นกันค่ะ แอดประวิทย์สวัสดีครับ คุณวิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณโสพลนะคะ
ผมศรัทธาด้วยพญานาคใครไม่ศรัทธา
ยังไม่ได้ท้าและจังนั่งใส่ไหลอยู่นี่นะ
มีวันนี้ก็เพราะ
ถ้าขายกันล่างแล้วเนาะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
รับอย่างไวเลย
มาเด้อค่ะบรรยากาศยามเย็นแล้วนะคะ ช่องแม่บุญถินยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณแอดประวิ
คุณแม่นะไปถามหลายอย่างเลย
ทนะคะ
เอฟ ซี ไปถามว่าจะจะทำขายเห็ดอันนี้เราคุณแม่ไปถามแล้วแม่แม่ตั้งหงายหลังเลยได้ยันแม่ทินเอ้ยค่าทรงแพงก็เห็ดอีกเด้อ
ก็เขาก็บอกอยู่ว่าแม่แม่เบ้นส่งห้าร้อยห้าสิบบาทหนึ่งกิโล
เพราะไหน
อีหลี
จ้าเขาบอกมาในนี้อยู่
สองร้อยกว่าพุ่นนะ
อืมเขาก็บอกมาในไลฟ์สดนี่แหละ แต่เขาก็ยังให้ส่งให้อยู่เด้ขนาดแพงเขาก็ยัง
เขาก็เอา เอฟ ซี เพิ่นก็อยากจะกิน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ให้
หมูหัน
มันมัน
แก่งกระเบาหน้าบ้านลุง
ไม่มันได้อยู่ต้มไว้เลยถ้าเพิ่นสั่งปั๊บเลยก็ต้มเป็นคนละโล
ของค่อยน่ะเละเทะ
เออวันนี้จะย่างนาทีหมูหัน
ย่าง
วันนี้
ก็อาจแข็งไปมันจะเละได้ไง ถ้าเราทำเป็นน่ะ มันได้อยู่
ได้แล้วค่ะคุณเพรียว
ขอบคุณค่ะแอดประวิทย์ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับ
เราให้คุณครูหนิง
ขอบคุณนะคะ คึกคืนเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
คือเก่าหันแล้ว
จ้าขอบคุณนะคะ
มันยังไม่ไอ้นี่บอกมันยังมีชีวิตอยู่บอก
ยัง
จ้า
มันมีชีวิตอยู่นี่ไง
เฮ้ยอิ่มหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นหมาหัน
เอาเหรอ
โอ้ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ็ดท่านค่ะ
โพธิโพธิแล้วจะขึ้นไปเก็บเห็ดนะบอกวันนี้นะ
กล้ากินหมูหันมา
ได้จะคืมพูดอย่างนี้
ไปแล้วก็รอบสองนะ
ได้จะคืมพูดอยู่คนเดียวปวดหัวมากเลย
รอเลยเลย
ไม่มีใครสักคนมาชวนไปหาเห็ดแล้ว
ไม่มี
พูดพึมพำพึมพำอยู่คนเดียวตอน
ได้ยิว่าแม่ดาจะพาไปหรือไปอยู่บอก
บ่มีผู้ใดพาไปหาเห็ดมันน้อว่ะปวดหัวขนาดวะ
อยากไป
ไปดูคลิปเขา
สามชั้น
คลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้ผู้ใดหาเห็ดไปเบิ่งแล้วปวดหัวเลย
คนขยันน่ะ เขาบ่ได้ไปเขาปวดหัว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาดูเด้อเพราะว่าจะไปอยู่แต่ว่าถ้าขายเห็ดหมดก็จะไปแต่เห็ดไม่ได้ขาย
ก็เลยถามอ๋อที่ปวดหัวนี่คือไม่ได้ไปหาเห็ดใช่ไหมใช่
ก็เลยจังกึมบอกมาว่าถ้าได้ขายเห็ดหมดจะพาไปแต่เห็ดมันยังเต็มอยู่
ก็เลย
ก็เลยไปไม่ได้ เพราะว่ามัน
คราวนี้ตัวที่ต้องซื้อเห็ดให้แม่ทินต้องพาไปทุกวันแน่ คราวนี้นะแม่จะให้ตัวที่ซื้อ
ถ้านั้นก็ช่วยขาย
อืม
ถ้าซื้ออันนี้หมดวันนี้เดี๋ยวไม่ให้แม่ทินพาไปหาหลายเช้า
คืนเลยบอก
พาไปทุกวันนั่นแหละถ้าจะไปน่ะ
เช้ากับเย็นนับเลยถุงเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวแม่จะนับ
จะได้ไม่ได้ไปซื้อยาแก้ปวดหัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แต่อันถาดนี้ก็สามร้อย
สามสองพันเอ็ดจะให้แม่ทินพาไปหนึ่งอาทิตย์เลย
ไปไหมล่ะ จนเห็ดห้วยก็ได้
เห็ดห้วยก็ได้
เขารู้ไหม
เห็ดมันห้วยนั่นแหละถึงไม่พาไป
เขารู้ไหมว่าเห็ดห้วยคืออะไร
เขาก็รู้ก็เข้ามาในนี้ก็เป็นคนบ้านเรา อืม
หมดคนไทยเขาก็รู้เลย
คนไทยเขาไม่ได้เข้ามา
เขาเข้ามาแต่คนอีสาน
คนอีสานทั้งหมดนี่สารคาม
ไทยที่เข้ามาเขาช่อง
คนสารคามนี่
น้องซอยซื้อเห็ดแน่นะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ก็
ซื้อเห็ดอู้คือกลมดีแต่เนาะเห็ดนี่คือเป็น
อันนี้เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดใครนะคะ ถ้าใครซื้อก็เป็นเห็ดคนนั้น
เห็ดไข่ถ้าใครซื้อก็เป็นเห็ดคนนั้น แต่ว่ามันหอมเด้อไปปิ้ง
ค่ะ
เห็ดไข่นี่
ยังไง
เห็ดไข่
เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา
เขาว่าเท่าไหร่ในถาดนั้นน่ะ
ว่าจะเอิ้นว่าเห็ดหยัง
ถาดนั้นก็หนึ่งกิโล
เออสามร้อยโพธิสามร้อยหนึ่งกิโลน่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
หัวเราะจนปวดหัวเนี่ยของยายนะหกสอง
โอ้ยเพิ่นบอกว่า
นี่ได้บ่
เพิ่นต้องขายให้หมดพี่น้องคันขายบ่หมดก็คือบ่ได้ไป
ถ้าอยู่ในถาดนั้นก็จะตืมให้อีกเนี่ยมันยังไม่ถึงเพราะว่าไม่ได้เอาออกหมดเพราะว่าลูกหลานมัน
เขาเรียกว่าเห็ดข้าวไข่
ใจเย็น
เห็ดนี่ไปปิ้งกินนี่แซ่บขนาด
ข้าวไข่
ปิ้งค่ะปิ้งค่ะ คุณนางโสภานะคะ
เห็ดปลวก
เอาแบบนี้ดีไหมแล้วอยู่นี่
ได้กินหมดนะคะ
คนละข้าวก็ซื้อไปพ่นกันก็กินได้บ่
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
หาช้างเราก็ซื้อพ่นมาแล้ว
คุณยายฮันนี่รู้ใจของจังเลย เจ้าเสีย
ได้แล้วมันจะซื้อ
ให้คนกิน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ